ตัด ตัดหญ้าตัดเข่า <laughs> ตัดเข่ากับหญ้า กันหนูพร้อมตัดเฉพาะคาง คางคู่ ตัดข้าว จะมันหญ้ายังดอกโอ้ย ได้ประโยชน์สองอย่าง ตัดหญ้าน้ำนี่ เขาเอิ้นหญ้าอย่างก่อน หญ้าไข่เขียดบ่หญ้าอย่าง หญ้าไข่เขียดบ่ ตัดออกนี่ตัดตีนคู่ รอบให้เลยครับนี่ ตัดอ้อมธงเลย ตัดอ้อมงานนี่แหละ มันอ้อมธงตัดอ้อมงานนี่ นี่ปีที่แล้วหนูนี่ประมาณสามหู้ ดักไปสองโต ถือกับดักไปสองโต ปีนี้ บ่ให้โอกาสแล้ว <laughs> ตัดหญ้าออกเรียบร้อยแล้วบ่ให้โอกาสแล้ว ตัดหญ้าตัดเข่าขางคู่พร้อม บ่ให้โอกาสอยู่แล้ว ได้ ประโยชน์สองสถาน <laughs> ตัดบ่ให้หนูเขานำ บ่ให้หนูมาอยู่มันหกโพดปีกายนี่ ปีนี้เรามีอาวุธแล้ว <laughs> เป็นเครื่องตัดหญ้า ผู้ละตัดอ้อมเลยครับนี่ ให้นี่ตัดอ้อมเลย ตัดแถวเดียวเพราะว่ามันลาแล้ว ตัดหลายก็นี่ที่อันตราย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าไง เพราะว่า หว่านปุ๋ยแล้ว เหลือแต่ หว่านรับร่วงแล้วบัดเนี้ย อัปเดตข้าวนาให้ลิงเช้านี้ครับ